วันนี้ก็เป็นวันที่ที่เท่าไหร่แล้ว
วันที่สาม
วันที่สามของการมาเที่ยว
อยู่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่ยังไม่ไปไหนเลย
ตอนนี้เราอยู่วันคืนนี้เป็นวันสุดท้ายคืนสุดท้ายที่เราจะนอนตอนนี้เราอยู่กันที่แม่กำปอง
อืม แม่กำปองทำไมต้องเป็นแม่กำปองเนี่ยแม่กำเบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ทางทางขึ้นมาจะอ้วกเหรอ
ไม่ได้ <laughs>
ทางขึ้นมามึน
เออ
ตึ๊บเลย
อันนี้มากินร้านกาแฟก่อน หาอะไรรองท้องก่อน
ร้านระเบียงวิวนู่นเขาให้ดูวิว
ดูวิวครับ วิวหลักล้าน โน่นโน่นโน่นด้านล่าง เดี๋ยวกินเสร็จเข้าไปหาอะไร เข้าไปหาดูนะเธอ ดูดู มีน้ำตกไหมเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว
นู่นสี่ร้อยเมตรเดินไปอ่ะ
สี่ร้อยเมตร ขนาดขึ้นมาแค่ไม่ถึงไม่ไม่เกินหนึ่งนาทีใช้เวลาเป็นกี่ชั่วโมง
บ้าไม่ถึงชั่วโมงเลยมา ปา
ก็นั่งนั่งพักไง
ปาไม่กินน้องกินหมดแล้วนะเนี่ย
ไว้ให้พี่กินก็ได้ ดูมีคนหิวหิวเอา
มันมึนหัวมันต้องหาอะไรเติม
อืม ไปหา ร้านอยู่หลักล้าน รอด้วยดีมะรอด้วย ไปกันหน่อย
ไปน้ำตกที่แม่กำปองกันเย้
<laughs> มันมามันมาคนบ้าเลย หนาวนะ
หนาวนิดหน่อย
อากาศเย็นดูเสียงน้ำตก ดูดูดู โน่น ตาย ต้องเดินกี่กิโลนี่มะ
เดินแค่ไม่กี่ร้อยเมตรอะแต่ไม่ถึงสักทีอะ
ไปดึงดิทางมันชันเนาะ
อุ้ยนั่นไงไปน้ำตกอยู่ข้างหน้าแล้ว
ไปใกล้จะถึงแล้ว
<laughs>
เธอจะเล่นใช่ไหม
ไม่เล่น
ไม่เล่นหรอ
ไม่เล่น
จริงอะ
จริง
ไป
ทางอันเนี้ยชันน้อยกว่าทางที่ขึ้นระเบียงวิวอีก
เออ
คือจริงมันคือทางเดียวกันมันต่อจากระเบียงวิวน้ำตกอะแต่ทางขึ้นตรงระเบียงวิวอะ
อืม
โอ้โห
ทำไม
ตาย
ตาย
ตายไปเลย
เธอตายไหม
ตายแล้ว
ไม่เห็นตายเลย
อุ้ยน้ำ เดินไงไม่ให้เปียก
ฮะ
เจอบนแท่นที่เขาทำให้ใช่ปะ
ใช่อยากเล่นน้ำนะ
ไม่เอารองเท้าหนูเปียก
นู่น มันต้องถึงมันต้องเดินไปทางไหน ทางนี้ปะ
ไม่รู้หนูว่า
ไป
ตามเขาอะ
เราไปเล่นดูไม่เล่นไม่เล่นหรอกอากาศมันเย็น ไปชมวิวกันดีกว่า เนาะ
อืม
ไป
ปิดเลย ข้างหลังหนูคือน้ำตกนู่น
<laughs> ไป ไปดูกันครับ สัมผัสเธอ สัมผัสถึงความเย็น ถึงความอุดมสมบูรณ์
อืม
ดู
นั่งหนูก็ต้องยกขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวหนูนั่งหนูก็ต้องถกขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมไม่งั้นกระโปรงเปื้อนใช่ปะ
อ่ะ อ่ะ ไปดูทุกคน เสียงมันต่ำแล้วนะ อ่ะ ดูมีนักท่องเที่ยวครับ นอน ชื่อน้ำตกแม่กำปอง น่าจะมาช่วง ช่วงมันร้อนนะเธอนะ
คือที่นี่ไม่ต้องเปิดแอร์อยู่
เออ โอ้ สักรูปไหม ฮะ มันขึ้นไปได้เถอะนู่น ขึ้นไปไหม ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อน มานั่งเหม่ออะไรตอนนี้ครับ หืม เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นเหมือนกัน คือฟังจากเสียงน้ำนึกว่าฝนตกนึกว่าฝนตกทั้งวันที่ไหนได้เสียงน้ำอะไร
อืม
บรรยากาศ อย่างสวยอะครับ เดี๋ยวบ้านบ้านเมืองเขาเป็นแบบแบบนี้ครับ อันนี้เป็นมาดูที่ห้องพักนะครับห้องพักเป็นไง อืมก็เป็นทางขึ้นของบ้านครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นชุมชนชุมชนไม่รู้ไม่รู้กี่หลังคาเรือนนะ น่าจะเยอะอยู่ มีลำธาร เนี่ย เป็นน้ำไหลผ่านตลอดเลยตรงนี้ครับ มีกระเตียงมีที่นั่งเล่น อันนี้เป็น ที่พักอะไรโฮมสเตย์นะครับ อืม เนี่ยชอบมุมเนี่ย มุมมุมระเบียงนี่ นี่ชอบนั่งเล่นตรงนี้ เนี่ยอย่าง มุมอย่างมุมอย่างรายการ เออมองไปเห็นน้องเห็นภูเขาเลยใช่ไหมเธอ
อืมต้นไม้ภูเขา
ต้นไม้ภูเขา ดูดู มีที่ทางที่เก็บ เก็บไอ้ บุหรี่ด้วย อืมกล้วยไม้ ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วนึกว่าฝน ฝนจะตกวะเนี่ย ไปนะไปดูในห้องไหม
น้าเข้าไปดิ
อ่าจะพาไปดูในห้องนอน ห้องนอนก็จะประมาณแบบนี้ครับอืม เนี่ยคืนนี้เราจะนอนนี่กัน เป็นห้องเชือดนะเนี่ย เออมีโคมไฟ มีที่วางของ มีตู้เย็น แล้วก็มีเตียงให้นอน พาไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็ในพื้นห้องน้ำก็จะเย็นๆนะครับ แค่นี้ ก็ ห้องน้ำ ฮะ จะไปหาเลาะ ถ่ายรูปเล่นข้างนอกก่อน ไปหาตอนกลางคืนว่ามันจะสวยขนาดไหน ได้
หาของกินกัน
ดู ฮะ
หาของกิน
หาของกินหิวตื่นมาแล้วก็หิว
ตัวเองก็หิวเหมือนกันแหละ
ดู ร้านข้าวซอย มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะ นี่เป็น เป็นร้านหมูกระทะ นี่เป็นร้านระย่อย ไปน้ำดีเถอะ นี่ บรรยากาศในชุมชนก็จะประมาณนี้ครับเป็นสำหรับสถานที่ท่องเที่ยว นี่สถานที่ถ่ายรูป
ป้ากินเมลอนไหม
ฮะ
กินเมลอนไหม
ไหนอะ
กินไหมเมลอน
ไป
มาตังหน่อย เอาเมลอนไหมเอานะ
อืม คนละอะ ตอน
ฟูกุได้เลย
ฮะ
อะไรฟูกุได้หมดเลย
ไม่น่าดีกว่าคนละ
แล้วก็อยากเอาเมลอนด้วยเอานี้ด้วยอ่ะ
แล้วแต่แล้วแต่
ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวจะกินมันหวาน
เออมันหวาน
งั้นเอาเมลอนก่อนได้ไหมล่ะอยากกินเมลอน
ได้
เอาเมลอนอันหนึ่งค่ะ
ช่วงค่ำๆคนคนจะเยอะเลยใช่ไหม เยอะ
ใช่
คนยังเยอะ
หมายถึงแม่กำปองจะกิน เมลอน กินไปแล้วด้วยนะหวานหวานอร่อยไหม
อะไร ไปเดินไปเดินมี จะมีร้านขายเสื้อ ต้องกระบองขาวกับแม่กระบอง แม่กำปองช่วงนี้ <laughs> หมอกลงบ่อยช่วงเนี้ยเธอ
อยากกินวิปครีม
ฮะ
อยากกินวิปครีม นี่เดี๋ยวฉันลืมอะไร ชอบน้ำตาลไหม
บรรยากาศช่วงก่อนจะค่ำๆก็จะประมาณนี้ครับ อ่า แม่กำปอง
ยังเห็นต้นไม้
ข้างบนเป็นภูเขา ก็ยังสูง
มาถ้าน้องไปคอม
ฮะ ไอตัวนี้เหรอ ทำอะไรอะ เอ้ยขอมือทำไม เอาไอ้ดิเอาไอ้ดิ <laughs>
ไม่มีของกินให้น้องด้วยนะ
ขอมือฟรีแบบนี้ไม่ได้เถอะ น้อง <laughs> อ๋อนักท่องเที่ยวอย่างเยอะ
พ้นพ้นพ้น
สี่สิบบาทครับผม มีร้านขนม แมว นะเธอ และเข้า และและต้องมีต้องมีแนวได้แล้วผมว่านะ
เนี่ยดูก่อน
ฮะ
อยู่ๆไฟตก
ไฟตก ก็จะมีของขาย
มากเลยป๊าป๊า
นะ มีแต่งาน handmade ครับ
น่ารัก
อืม
เหมือนหนูเลย
หรือ เปลี่ยนคนนิดนึงนะครับ ระวังรถนะเธอ กาแฟโบราณ
ลองกินร้อนๆเนี่ยไม่กินไส้ถั่วเหรอ
ฮะไม่กินอ่ะ จะกินไส้อั่วเวียดนามอ่ะแต่นี่ไส้อั่วธรรมดา
อยากกินวิปครีม
ไม่ชีมเหรอ
ยังไม่กินก็ได้
ร้าน
ไว้ใจย่างกินได้ปะ สองไม้
อืม เผื่อด้วย <laughs> เป็นอย่างมัน <laughs> เป็นอย่างมันใช่ไหม
มีแคบหมูด้วย
ไปกินเหรอ
เอายาวไส้ย่าง เอาไปยี่สิบมาก็ได้ไส้โอ๊ยไม่เอาเป๋าตังมา
โอนก็ได้
บริการตัวเองให้ดีดีไม่พอดีที่สุด
แม่ค้ายัง แม่ค้าอย่าง dark ครับ
ลูกดีไปสี่เตาเนาะ
<laughs> แม่ค้าโคตร dark เลย <laughs> แม่ค้าโคตร dark
ยี่ถุงร้อยลูกไม่รับออเดอร์นะคะอัลไซเมอร์ยังไม่หาย
จะบอกว่าบริการตัวเองนะ
ดูย่างดูย่างดูย่าง
ฮะ ไหน
เดี๋ยวไปย่าง
โอ้โหควัน
เดี๋ยวเราเอาสองไม้พอ
ลืมลืม
ได้แล้วใช่ไหม
ไส้ย่างแม่ค้าเต้น
เออ
เราต้องไปรอกินหมูกระทะแหละ
แต่รอกินหมูกระทะเธอเองซื้อมามาแล้วอ่ะเธอ เธอซื้อเนื้อมาแล้วอ่ะเธอจะกินอิ่มไหมเอ้ยเธอจะกินหมดเลย
อุ้ยหมูกระทะ
ดู เออบรรยากาศบรรยากาศบ้านเมืองกับเจ้านะ ว่ากันแหละบรรยากาศท่องเที่ยว คน ไปกันครับ
เขาถามแล้วก่อนเลยรอคิว
เดี๋ยวคนถ่ายรูป ฮะ อะไร
สี่เก้าเก้านี่นี่นี่มันใช่ปะใช่ไหมมันเป็นชาบูอ่ะ
เลือกเลยเดี๋ยวพี่ดูถ่าย
ถ้าเป็นหมูกระทะ
ฮะหมูกระทะก่อน
ไปกินหมูกระทะ
มันมีหมูกระทะไม่ใช่เหรอ นี่ร้านยังสวย
เขาบอกว่า
ที่ไหนกันเนี่ย
ขึ้นดอยอากาศเย็น ก็ไม่พ้นแหละ
ฮะ
ก็ไม่พ้นอะไรขึ้นดอยอากาศเย็น
เพราะมีน้ำมั้ย
ๆไม่เราต้องทำอะไรเราต้องกินอะไรอากาศเย็นๆ
อ๋อหมูกระทะ
ถูกต้อง เดี๋ยวเราหมูกระทะมาก่อน
เดี๋ยวรอหมูกระทะกันครับดูบรรยากาศในร้านที่รอ ดูบรรยากาศในร้านกันเนาะ บรรยากาศในร้านกระทะก็จะประมาณนี้ครับ อีกอย่างเยอะ อันเป็นชั้นสองนะครับเนี่ย อืมก็เป็นโน้น ครับผม แม่ค้าเขามาให้แล้วเนี่ย เด็กเสิร์ฟมาให้แล้ว ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้มเดี๋ยวเสียตังค์แน่ ห้าร้อยตังค์เด้อดิ ไอ้ช่วยๆกันไปช่วยกันออกไป ไปกินก่อน เป็นแต่แม่น้ำด้านล่างเป็นแม่น้ำ แม่น้ำลำธาร จะมืดๆหน่อยตอนนี้ตีห้าเท่าไหร่ละตีห้าครึ่งแล้ว
ตีห้าประมาณตีห้าครึ่ง
ไปไหนต่อ
ไปดูพระอาทิตย์
รอดูพระอาทิตย์ตกให้พระอาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์ตกรอเถอะ
<laughs> รอเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวบรรยากาศไปก่อนช่วงนี้ เนี่ยเป็นห้องห้องที่เราพัก ไอชัยพลโฮมสเตย์
อาราพจิพจิอาราพจิ
อย่าบางดีอย่าบางดีหนูน้อย มันจะได้เห็นผู้สาวนี่อย่าบาง โอ้อย่างมืดนะ ไกลอ่ะ เนี่ยตอนนี้รถกำลังจะมาแล้วฮะนวล เดี๋ยวรอรถก่อน เข้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน คนมารอเต็มเลยครับเนี่ย มีแต่นักท่องเที่ยว อันนี้คืออะไรนี่ อันนี้อะไร จะเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหม
ประสบภัย
ประสบภัยจากที่ไหน
หนาว เดี๋ยวเป็นหวัดอีก
เธอมีเสื้อกันหนาวดูพี่ดิพี่ไม่มีเสื้อเลย ไปแล้วรถมาแล้ว
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราใช่ไหม
ของเราเขาบอกว่าคันสีเหลืองเหลือง
คันสีเหลืองๆจะรอไปก่อน
เขาบอกว่าฝั่งนี้มีมีแปดคนตอนนี้มาแค่สาม
อืม มีแต่เสียงน้ำ คือลำธาร ไม่เจอ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วใช่ไหม
มันขึ้นแล้วแต่เมฆมันบังมันไม่เห็นเป็นก้อนๆอ่ะ น่าเห็นเป็นดวงอ่ะ
อืมขี้ตาก็ไม่ได้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มาดูด้านนี้กันครับ ด้านนี้กัน คนจะเยอะหน่อย กิ้วฝิ่นกิ้วฝิ่น ลมก็จะมาทางนี้ครับ เห็นหมอกป่ะใกล้ๆนะไกลๆอะ ซูมดู นี่หมอกเลยนะไม่ใช่น้ำเนี่ย เธอ มา ดูหมอก ดูจากเสียงลมเลย จังยืน กระเด็นกลับแล้ว หมดเวลาสนุกแล้ว อ่ะเตรียมตัวกลับกัน กลับก่อนนะเชียงใหม่
ลาก่อนยังไม่
อืม
ไว้มีโอกาสค่อยไป
อืม สนุกแต่เหนื่อย
ก็ผจญภัยขนาดนั้น
ไปขอตัวกลับก่อนครับ บ๊ายบาย